เรื่องของการเลือกตั้งครับนายกรัฐมนตรีก็มีการให้สัมภาษณ์เมื่อวานก็ไปในทำนองที่ว่ามีหลากหลายแนวทางที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่คุณภราดรครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีวันนี้เสียงค่อนข้างแข็งครับว่านายกรัฐมนตรีก็ยืนยัน เป็นมกราช่วง 31 มกราคมโดยคุณภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็กล่าวย้อนไปถึงเสียงสัมภาษณ์ เกี่ยวกับเนื้อหาการยุบสภาของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เนี่ย ก็เป็นการเหมือนกับช่วยออกตัวเนี่ยแหละว่าเอ๊ะมันก็เป็นการให้สัมภาษณ์กรณีหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง เพราะที่ผ่านมานายกก็ย้ำเสมอถึงการยุบสภาตามกำหนดคือ 31 มกราคมซึ่งจะมีการเลือกตั้งใหม่ภายใน 60 วันก็คาดว่าเป็น 22 หรือ 29 มีนาคมปีหน้า ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งจะใช้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนเป็นร่างหลัก ก็ต้องดำเนินการตามหลักการของสภา ส่วนร่างจะผ่านในวาระที่ 3 หรือไม่อยู่ที่คณะกรรมาธิการจะพิจารณาอย่างไร ก็อภิปรายไปแล้วว่ารัฐสภามีข้อกังวลหลายส่วน รายละเอียดข้อใดที่สมาชิกสภามีความกังวลก็ต้องไปแก้ไขในชั้นกรรมาธิการไปฟังประเด็นนี้กันครับ
ยุบสภาน่าจะไม่มีนะฮะก็ท่านนายกประกาศแล้วตาม กำหนดการเดิมคือ4เดือน ท่านก็พูดถึงอุบัติเหตุเฉยๆนะครับแต่ว่าไทม์ไลน์เดิมก็คือ31มกราคม
มันจะมีความกังวลของทางพรรคประชาชนประเด็นว่าจะขัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่กับประเด็นการได้มาของสสรนะครับซึ่งได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยพรรคประชาชนเขาก็บอกว่าเป็นการเลือกตั้งโดยตรงแต่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ร่าง เพียงแต่ให้คำปรึกษาและการระบุห้ามสสรแก้ไขในหมวด1หมวด2นั้นเนี่ยภูมิใจไทยก็จะแสดงความเห็นต่อกรรมาธิการต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญและอาจจะทำให้ไม่ผ่านวาระที่3ซึ่งกรรมาธิการก็ต้องไปศึกษาในเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามกรอบในการทำประชามติ ส่วนตัวก็มั่นใจว่าในชั้นกรรมาธิการจะดำเนินการให้แล้วเสร็จในกรอบเวลาได้เนื่องจาก กำหนดการในการทำประชามติได้เลื่อนเข้ามาเหลือ 60 วัน ทำให้รัฐสภาจะมีเวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ในการพิจารณาส่วนคำถามประชามติก็เป็นไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยซึ่งคาดว่ารัฐสภาน่าจะไม่มีปัญหาครับ